สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการปังปิ๊นาศทุกคนได้ดูซีรีส์เรื่องเด็กใหม่กันหรือยัง ถ้าทุกคนดูจบแล้ว ทุกคนก็คงได้ดูตอนจุนโกะแล้วใช่ไหม และในเรื่องเขาบอกว่าจุนโกะเป็นเด็กที่มีโรคประจำตัว แล้วมันมีอยู่ฉากหนึ่งฉากที่ทุกคนอาจจะไม่ได้สนใจ เขาพูดขึ้นมาว่าจุนโกะเป็นโรคฮีโมฟีเลีย และทุกคนรู้ไหมว่าโรคฮีโมฟีเลียเนี่ยมันคืออะไร ทุกคนก็อาจจะคงเคยเรียนในคาบชีวะใช่ไหมว่าฮีโมฟีเลียคือโรคเลือดไหลไม่หยุด โรคที่คนแบบมีพลาสมาน้อยแล้วไม่สามารถทำให้เลือดตัวเองแข็งตัวได้ แต่ว่าอะไรคือสาเหตุของมันล่ะ มันเกิดขึ้นได้ยังไง และจะเกิดขึ้นกับใครบ้าง ที่โรงเรียนก็คงไม่ได้เจาะลึกเรื่องพวกนี้ใช่ไหม งั้นวันนี้เราก็จะมาเจาะลึกเรื่องฮีโมฟีเลียกัน ก็โรคฮีโมฟีเลียเนี่ยก็เป็นโรคที่สืบทอดกันทางพันธุกรรม และจะเกิดขึ้นแต่กับผู้ชาย ดังนั้นไอในซีรีส์เนี่ยที่จุนโกะเป็นโรคฮีโมฟีเลียเนี่ยมีความเป็นไปได้น้อยมาก หรือว่าอาจจะเป็นไปไม่ได้เลยด้วยซ้ำและทุกคนก็คงงงว่าทำไมมันเกิดแต่กับผู้ชายทำไมมันไม่เกิดกับผู้หญิง นั่นก็เพราะว่า ผู้หญิงอะเป็นพาหะของโรคฮีโมฟีเลีย แต่ผู้ชายเป็นคนรับเคราะห์กรรมของโรคฮีโมฟีเลีย ก็เราก็ต้องมาเริ่มกันก่อนว่าทุกคนรู้ใช่ไหมว่ามนุษย์ทุกคนมีโครโมโซม2เซตก็คือถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็น XX และถ้าผู้ชายก็จะเป็น XY ซึ่งไอตัวฮีโมฟีเลียอยู่ใน ตัวโครโมโซม X แล้วไอเชื้อฮีโมฟีเลียเนี่ยมันเป็นยีนด้อย แล้วก็สมมติว่าผู้หญิงคนหนึ่งกำลังท้องและเขามียีนฮีโมฟีเลียอยู่ในโครโมโซม X ของเขา ดังนั้นอย่างนี้เราก็จะเห็นว่าตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งไม่มีมันก็มีสิทธิ์50-50ไงที่ลูกเขาจะเกิดออกมามียีนฮีโมฟีเลียอยู่ในตัว แต่เราก็ต้องมาแบ่งกันอีกว่าเป็นลูกสาวหรือลูกชาย เพราะว่าถ้าเป็นลูกสาวเนี่ยเด็กผู้หญิงคนนี้ก็จะเกิดมามีโครโมโซม XX ใช่ไหม X หนึ่งจากพ่อ X หนึ่งจากแม่ แล้วที่เราบอกไปเมื่อตะกี้นี้ว่าไอ ยีนฮีโมฟีเลียเนี่ยเป็นยีนด้อย ดังนั้นถึงแม้เด็กผู้หญิงคนนี้จะได้โครโมโซม X ที่มียีนฮีโมฟีเลียของแม่มาก็จริง แต่ว่าเขาก็จะได้รับโครโมโซม X จากพ่อที่ไม่มียีนฮีโมฟีเลีย และยีนของพ่อก็จะครอบงำทำให้ไม่มีอาการของฮีโมฟีเลียปรากฏอยู่ในเด็กผู้หญิงคนนั้น แต่ยังไงก็ตามเด็กผู้หญิงคนนี้ก็จะกลายเป็นพาหะของโรคฮีโมฟีเลีย แต่ถ้าในเคสที่เป็นเด็กผู้ชาย และถ้าเด็กผู้ชายคนนี้ได้รับ X จากแม่ที่มียีนฮีโมฟีเลียมา แล้วเด็กผู้ชายจะได้ Y จากพ่อใช่ไหม ดังนั้นมันไม่มีอะไรมาครอบงำ X ได้แล้ว ดังนั้นไอยีนฮีโมฟีเลียเนี่ยก็ฉายเดี่ยวเลยจ้า ก็คือเด็กผู้ชายคนนั้นก็จะเป็นโรคฮีโมฟีเลีย และเรามาในเคสที่ว่าพ่อเป็นฮีโมฟีเลีย ถ้าเป็นเคสที่ว่าเป็นลูกสาวก็เป็นพาหะชัวร์เลย เพราะว่าพ่อเป็น XY ใช่ไหม ไม่เหมือนแม่ที่เป็น XX ดังนั้นพ่อไม่มี X ไหนให้เลือกมี X เดียว X ที่มันมียีนฮีโมฟีเลียอยู่ ดังนั้นไอเด็กผู้หญิงคนนี้ก็เลยจะกลายเป็นพาหะแน่นอน แต่ถ้าในเคสที่ว่าเกิดออกมาเป็นลูกชาย ก็เด็กผู้ชายคนเนี้ยก็ไม่มีทางเป็นฮีโมฟีเลีย หรือว่าเป็นพาหะฮีโมฟีเลียหรืออะไรเลย เพราะว่าเขาจะได้รับโครโมโซม Y จากพ่อและโครโมโซม X จากแม่ ซึ่งไอโครโมโซม Y จากพ่อเนี่ยมันไม่มีทางมียีนฮีโมฟีเลียเลย เด็กผู้ชายคนเนี้ยก็ไม่มีอาการฮีโมฟีเลีย ไม่เป็นโรคฮีโมฟีเลีย ไม่เป็นพาหะด้วย อ่ะแล้วเราก็ตัดกลับมาที่เรื่องจุนโกะว่ามันมีความเป็นไปได้แค่ไหนที่เขาจะเป็นโรคฮีโมฟีเลีย เพราะว่าเราพูดไปตอนเริ่มตะกี้แล้วว่า มันมีความเป็นไปได้น้อยมากๆ ที่ผู้หญิงจะเป็นโรคฮีโมฟีเลีย มีเคสเดียวที่เป็นไปได้ก็คือเด็กผู้หญิงคนเนี้ยต้องมีแม่ที่เป็นพาหะฮีโมฟีเลีย แล้วก็พ่อที่เป็นโรคฮีโมฟีเลีย แต่มันก็ไม่ใช่แค่นั้นนะ เพราะว่าแม่มี X 2 ตัว แล้วถ้าลูกได้รับ X ตัวที่ไม่ได้มียีนฮีโมฟีเลียมา กับ X ที่มีฮีโมฟีเลียของพ่อมา ลูกก็จะเป็นแค่พาหะไง แต่ถ้าลูกได้รับโครโมโซม X ที่มีฮีโมฟีเลียของแม่กับโครโมโซม X ที่มีฮีโมฟีเลียกับพ่อ ก็คือชายเดี่ยวโดดเด่น รับแสงเต็มที่ นั่นแหละเป็นเคสเดียวที่จะทำให้จุนโกะสามารถเป็นโรคฮีโมฟีเลียได้ ก็วันนี้เราก็หวังว่าเราทำให้ทุกคนได้เข้าใจเรื่องฮีโมฟีเลียมากขึ้นนะ วันนี้เราก็ขอจบคลิปไปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ บ๊ายบาย